ปลาลาบทอด
แมนคุณสั้นแสบหลายเหมือนนั้นเฮ็ดให้เพิ่นกิน
เออ
แต่ว่ารสชาติเขาอาจจะเฮ็ดบ่แซ่บส่ำร้านอาหารเพิ่นดอก แต่ว่าก็พอกินได้อยู่
เออ
อยู่ในระดับที่รู้สึกว่า
เออ
ก็กินได้อร่อยอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่ต้องมาคิดอะไรมากมีผงชูรสกับรสดีน้ำมันหอยก็พอ
แมน อันนี้คืออร่อยแล้ว
ถูกต้อง
พอเลย
รอดูนะจ๊ะเขาก็ไม่เคยกินเลยนี่
กินได้ก็กินกินได้ กินไม่ได้ก็เททิ้งไป
โอเค ข้างนอกครัวพี่พงษ์พี่พงษ์เฮ็ดหยัง
ตำเครื่องให้ต้า
ตำเครื่องสิเฮ็ดอะไร
บ่รู้ว่าต้าจะทำเมนูอะไร
นี่ต้มไก่เป็นเจ้าขา อันมาหอมแท้ ใส่อันนั้นพร้อมบ่นี่ ต้มไก่มันคืออันนั้นแท้คือแซ่บแถวใส่คือหอมเลยอ่ะ นั่นไง อุ้ย มากินน้ำกันเด้อ โอ้ยทอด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  นี่เอาตักขึ้นมาให้ช่วยหน่อยสิ นี่เลย
โอ้ยทิ้งร้อน
มันลายเลยเนาะพอครัวมือนี่
นี่นี่ จะไม่ได้จะไม่ได้ แล้ว
ปลาทอดปลานะคะ ทอดปลากันต่อ
คือซิดน้ำมันใส่
มาแล้วค่ะ
พี่น้องห้าวบ่
พี่น้องเฮาค่ะ
เป็นปลานี่นะ
ปลาอะไรเอ่ยปลาหมอ
ไม่ไม่ ปลาปรากฏว่าคุณต้าทำ
เออ
ปลานี่ปลาลาบทอดใช่ไหม
ใช่ครับปลาลาทอด
เออ
โอ้ยระวังนะ
โอ้ย
มันเล็กไปเปล่า
ไม่เล็ก
อันนี้คนทำคนรอชิม อันนี้มันบ่ได้มันไปตรงลง
ผมไม่เล็กนะ
อืม เสร็จเรียบร้อยครับลาบปลากรอบอืมแล้วแต่ผู้ใดสิเอิญปลาทรงเครื่องก็แล้วแต่ ปรุงขึ้นลาบเพียงแต่ว่าเขาน้ำปลาไปคลุกกับแป้งแล้วก็ทอดให้มันกรอบๆนะจ๊ะหอมแบบพริกกขัว นี่ อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ อะไรกันเนี่ย
อ่าอันนี้ตุ๋นไก่สูตรพิเศษครับ
อืมคือหอมเลยอ่ะ
จัดให้บอส จัดให้บอสครับหอมบ่
หอมกับแกมชั้นดีเลยนี่
กับแก้มชั้นดีครับรสชาติดีมากเลย
อ่า
จัดให้เลยครับตอนรับตอนรับบอสมากมือนี่
ฮักฮักฮัก นี่ มาแล้ว เป็นไงบ้าง
อันนี้น้องต้าทำมาให้ทาน
นี่ปลาน้องต้า
ล่อแล้ว
เออ
ล่อแล้วยังเห็ดกับเขาวแซ่บอีกครับ
ไม่ได้ครับพี่มิงอันนี้เขาเอาออกเลยบอ
เออได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาเอาออกเลยก็ได้
เอาไปแบ่งมาอีกก็ได้ครับ
อันนี้อันนี้เอามาใกล้ยังครับ
อันนี้
ไก่พะโล้
ไม่ครับมันเป็นแบบขั้นบานเท่าก็คือกันกันไก่
กันไก่อยู่ไกลยังสิบอ
แต่ว่าเป็นเออเป็นหยุยไก่กันไก่แต่ว่าเป็นสูตรแบบอันนี้มันเป็นสูตรใส่เครื่องพะโล้
ครับผม
โอ
ครับเป็นสูตรใส่เครื่องพะโล้ครับ
้
หอมแล้วก็อันนี้ครับมาหอดก้อนหมู
เครื่องพะโล้
ไอเอาหมอกระทะออกให้ไหม
แสบแสบครับ
นี
ลาบป่ลา
ลาบปลาลาบปลา
ลาบปลาทอด
ลาบปลาทอดเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านี่
บ่มีส่วนส่วน
ครับ
อร่อยมากครับ
อืม
ยโสธรจอยมาก
ลงทางเมืองซุ้มแพ้เลยเด้อ
เมื่อปะเนาะ
ว่านาทีในเมื่อครับ
นี่เลยครับ